สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูบอสอีกแล้วนะครับ ในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องชาดกหงส์ทอง หรือพูดง่ายๆก็คือนิทานชาดกเรื่องหงส์ทองนั่นเองครับ จะมีข้อคิดคติเตือนใจยังไง ไปเรียนรู้กันเลยครับ
เอาละครับเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนนิทานชาดกเรื่องหงส์ทองนะครับ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะครับ มีพราหมณ์ผู้หนึ่งเนี่ยได้ตายไปแล้ว แล้วมาเกิดเป็นหงส์ทองครับ จู่ๆเนี่ยก็ได้เห็นธิดาและภรรยาเนี่ยได้รับความลำบาก ต้องทำงานรับจ้างผู้อื่นนะครับ จึงเกิดความสงสารเลยหมั่นมาเยี่ยมเยียน และหงส์ทองเนี่ยนะครับได้สลัดขนทองของตัวเองเนี่ยเพื่อให้นำไปขายเลี้ยงชีวิต ภรรยาและธิดาร่ำรวยมีความสุขมากขึ้นนะครับ ต่อมาเนี่ยภรรยาเกิดความโลภอยากร่ำรวยมากๆ จึงคิดจะจับถอนขนทองคำให้หมดไป แต่ธิดาเนี่ยไม่ยอมนะครับ จึงกล่าวห้ามปรามครับ แต่ฝ่ายภรรยาไม่เชื่อครับ เมื่อหงส์ทองมาก็จับถอนขนเนี่ย แต่เผอิญขนที่ถูกถอนเนี่ยไม่ได้เป็นทองคำครับ แต่กลับกลายเป็นขนนกกระยางแทนครับ ธิดาจึงนำหงส์ทองเนี่ยกลับมาเลี้ยงด้วยความสงสาร จนขนงอกขึ้นมาใหม่ และหลังจากนั้นนะครับ หงส์ทองจึงบินไปอยู่ในป่าครับ และไม่กลับมาเลยนะครับ ตั้งแต่นั้นมาภรรยากับลูกหรือภรรยากับธิดาเนี่ยก็กลับมายากจนเหมือนเดิมครับ มาทำแบบฝึกหัดกันเลยนะครับ เด็กๆ เด็กๆสามารถทำแบบฝึกหัดลงในใบงานที่คุณครูแจกให้ได้เลยนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆ เด็กๆ สามารถนำเอาความรู้ที่ได้ศึกษาในวันนี้นะครับ เกี่ยวกับชาดกเรื่องหงส์ทองไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนเองได้เลยนะครับ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนเนื้อหาสิ่งที่ได้เรียนมาในวันนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ Goodbye, see you later.